90,000 บาทคุณลูกค้า เกรด A นะคะนับค่ะ290นับ1 290เปลี่ยนค่ะ292ค่ะนับ1 294ราคาเปลี่ยนค่ะ296นี่คุณพี่ค่ะ296นะคะ296 298ค่ะ298ราคาเปลี่ยนค่ะ298เปลี่ยนค่ะ300,000 บาท302ค่ะ2นะคะนับ1ค่ะ302นะคะนับ2 302ฝั่งนี้ค่ะ304นี่คุณพี่ค่ะ306แล้วค่ะออนไลน์มา306นะคะนับ1 306ค่ะนับ2 308นับ1 308 310ด้านในค่ะ310นะคะนับ1 312ออนไลน์นับ1 312 304ค่ะ314นะคะนับ1 314นะคะนับ2 314นับ เปลี่ยนค่ะ316นับ1ออนไลน์มาค่ะ318นะคะนับ1 318 320นับ1 320นับ2 320นับเปลี่ยน322ออนไลน์มาก่อน34ค่ะนับ1 324ค่ะนับ2 324นับ เปลี่ยนค่ะ2ไม้นะ328ออนไลน์มาก่อน330และ332ที่คุณพี่ แล้วที่คุณพี่ค่ะอีกไม้หนึ่ง334ค่ะ334ค่ะ334ที่พี่เสื้อเหลืองนะคะนับ1 334นะคะนับ2 334นับ336ออนไลน์นับ1 336ออนไลน์นับ2 336ออนไลน์เปลี่ยน338นะคะนับ1 338นะคะนับ2 338นับ ออนไลน์340นับ1 340ค่ะนับ2 340นับ3ค่ะ จบที่ราคา 340,000 บาทนะคะ ลูกค้า